คุณก็เป็นเจ้าของ Audi ได้ เพราะงานนี้ลดโหดมากๆ Audi Thailand จัดงานลดราคาครั้งใหญ่กว่า หนึ่งร้อย คัน และลดสูงสุดมากถึง หนึ่งล้านสองแสนบาทกันไปเลยครับ งานนี้ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะ เพราะว่า Audi ประเทศไทย และก็ประธานกรรมการบริหารดูคาติประเทศไทยเป็นคนจัดงานเองเลย เรียกได้ว่าเป็นแฟลชดีลพิเศษของปีนี้ก็ว่าได้ครับ แต่บอกก่อนนะว่าไม่ใช่รถมือหนึ่งจะเป็นรถมือสองของ Audi จะเป็นรถผู้บริหารป้ายแดงไมล์น้อย ถ้าพูดแบบบ้านๆเราก็จะเป็นรถทดลองขับนั่นแหละครับ ถึงเวลาที่ต้องนำออกมาขายแล้ว แล้วก็จะมีรถผู้บริหารป้ายแดงของจริงด้วยนะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นรถป้ายขาวสภาพเยี่ยมมารวมอยู่ในงานนี้ด้วย ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีที่เขาออกมาจัดงานนี้เลยครับ มีทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ แบรนด์หรูนะ รวมกันมากกว่า หนึ่งร้อย คัน เยอะมากๆเลยทุกคน แต่เขาจะจัดแค่ สี่ วันเท่านั้นนะ สถานที่จัดงานก็จะเป็น Audi แล้วก็เป็นคูคาติ สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ถ้าใครสนใจเพื่อนๆต้องรีบไปเลยนะครับ เพราะว่างานเขาจะจัดถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น อีกแค่ สองสาม วันเองครับ แล้วก็ยังพิเศษด้วยแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีบอลลูน ย้ำนะครับว่าดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีบอลลูนด้วย มาครับ เรามาดูไฮไลท์บางส่วนของงานกัน คันแรกจะเป็นเจ้าตัว คิว สาม สาม ห้า ที เอฟ เอส ไอ เป็นรถผู้บริหารนะครับ คันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท จากราคารถใหม่ป้ายแดงคือ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปแล้ว ห้าแสนเก้าหมื่น บาท รุ่นนี้จะผ่อนตกเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ รุ่นต่อไปจะเป็น เอ ไฟว์ Sportback สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ อันนี้เป็นรถป้ายขาว ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท จากราคารถป้ายแดง สามล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปแล้ว หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทเลยทีเดียว ลดเยอะมากๆเลยครับ ตัวต่อไปเป็น เอ ไฟว์ Coupe สี่สิบ เป็น S Line เนาะ อันนี้เป็นรถทดลองขับ ราคาพิเศษอยู่ที่ สองล้านสี่แสนหกหมื่น บาท จากราคารถใหม่คือ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ลดไม่เยอะเท่าไหร่นะ ลดไป สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวต่อไปเป็นตัวสปอร์ตนะครับ เป็น Audi tt Coupe สี่สิบห้า ที่เป็น Quattro S Line ด้วย คันนี้เป็นรถทดลองขับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท จากราคารถใหม่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปแล้ว ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวต่อไปเป็นเจ้าตัว a หก สี่สิบ เป็น S Line แล้วด้วยนะ คันนี้ก็เป็นรถทดลองขับเช่นเดียวกัน ราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท จากราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ลดไปมากถึง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สาม หมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ตัวต่อไปเป็นตัว คิว เซเว่น สี่ห้า tdi Quattro คันนี้ก็เป็นรถทดลองขับเช่นเดียวกัน ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท จากราคา สี่ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ส่วนลดไป ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และตัวสุดท้ายที่จะมานำเสนอวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว คิว เซเว่น ห้าห้า tfsi เป็น S Line แล้วนะครับ คันนี้เป็นป้ายขาว ราคาพิเศษอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จากราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าคันนี้ลดเยอะโคตรๆ ลดไปมากถึง สองล้านสี่แสนเก้าพัน บาทเลยครับทุกคน อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในงานเท่านั้นนะครับ แบบไฮไลท์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนใครเลย แต่ในงานเขาก็มีรถรวมกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแบรนด์ของคูคาติอีกมากกว่า หนึ่งร้อย คันเลยครับ ใครสนใจก็อย่าลืมไปงานนี้นะ สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับ Audi Thailand เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ